สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการอัปเกรดนะครับ หลังจากที่ เราได้ทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของแอดมินนะครับ 26035 แล้วก็เข้ามาในกลุ่มงานออนไลน์ Youpik เสร็จเรียบร้อย ให้เราเปิดหน้าแอปขึ้นมานะครับ หน้าแรกก็จะขึ้น แบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นคำว่า Youpik Choice นะครับ Youpik Choice สีชมพูนะครับ ดูตามลูกศรได้เลยนะครับ สีชมพูตัวนี้ให้เรากดเข้าไปนะครับ ในหน้านี้ให้เราเลือกช็อปสินค้า 1 ชิ้นนะครับ ในราคา 299 สามารถที่จะเลื่อนดูได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกสินค้า 1 ชิ้น แล้วก็ให้เราช็อปนะครับ ถ้าเลื่อนลงมา ข้างล่าง ก็จะมีสินค้าที่เป็น Youpik Choice แต่ก็จะเป็นราคา 999 นะครับ ทางนี้ก็ให้เราสามารถเลือกได้ตามที่เราชอบ สมมุติว่าเราเลือกตัวนี้นะครับ จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก็คือ 299 นะครับ นี่ก็จะเป็นไม้เซลฟี่เป็นชุดไฟนะครับ ชุดไฟไลฟ์สดนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าซื้อเลยนะครับ ปุ่มข้างล่าง สินค้า Youpik Choice ราคา 299 ตัวนี้คือมันเป็นโปรโมชั่นนะครับ จนถึงวันที่ 30 ถ้าใครต้องการที่จะอัปเกรดก็ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นโอกาสทองนะครับ ที่เราจะสามารถอัปเกรดเป็น youpikker เพื่อรับสิทธิ์ ในการสร้างรายได้ ก็คือทุกครั้งที่เราช็อปสินค้าจากแอปก็จะได้เงินคืน แล้วเราก็ยังสามารถแชร์สินค้าจากแอป ออกไปยังโซเชียลเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นทุกวันได้นะครับ สินค้าในแอป Youpik มีเป็นล้านรายการครับ สามารถที่จะแชร์ออกไป รายได้ขึ้นอยู่กับความขยันและการทำงานของเรานะครับ แล้วก็ระบบของ Youpik สามารถที่จะเชิญเพื่อนสร้างทีมได้ด้วยระบบ Affiliate นะครับ เป็นระบบ การทำการตลาดยุคใหม่ของ Social Commerce นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมและกำลังมาแรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครทำก่อนวันนี้ก็ จะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้และ มีรายได้ที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เราฉวยโอกาสนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะสั่งซื้อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าจะไม่ลงลึกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นการสั่งซื้อจริงขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดปุ่มสั่งซื้อข้างล่างนะครับ ปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราใส่ที่อยู่ ถ้าเรามีที่อยู่ที่มัน มีอยู่แล้วก็ให้เรากดแก้ไขตรงนี้นะครับ ข้างๆนะครับ จะมีปุ่มแก้ไขมีอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือแก้ไขตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ปลายทาง แล้วก็แก้ไขที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นที่อยู่ของ การออกใบกำกับภาษี ก็มี 2 จุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่อีเมล address ของเราด้วยนะครับ ถ้าใส่ครบทุกอย่างนี้แล้วก็จะสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จก็จะมาหน้าให้เราเลือกช่องทางการชำระเงินนะครับก็จะมีช่องทางการชำระให้เราทุกช่องทางถ้าเราต้องการที่จะได้รหัสทันทีก็ให้เรากดที่ Mobile Banking นะครับ ตัวนี้นะครับ Mobile Banking นะครับ หรือถ้าใครจะ โอนผ่าน True Wallet ก็ได้หรือจะ เรียกเก็บเงินปลายทางก็ได้อยู่ล่างสุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดที่ชำระเงินนะครับก็เป็นอันเสร็จก็รอรับสินค้าถ้าใครโอนเงินผ่าน Mobile Banking ตัวนี้คือไม่เกิน 5 นาทีระบบจะอัปเกรดรหัสให้ก็สามารถที่จะแชร์สินค้าสร้างรายได้กับแอป youpik ทันทีนะครับก็ขอให้ทุกคนมีรายได้เฮงๆปังๆกับแอป youpik นะครับ Social Commerce อันดับหนึ่งของไทยนะครับสวัสดีครับ